โอ้ยอย่างนี้
อ่าผม คือไม่มันไม่มีเพลงจะเขียนต้องไปเดินหา อ่าที่มาของเพลง
ค่ะ
ครับก็เลยอกหักไปเรื่อย
เอ๊ะอย่างอย่างนี้เรียกว่าอกหักหรือเจ้าชู้ฮะ วันละคนเดือนละคนเนี่ยนะครับ
อย่างนี้ก็ได้เพลงใหม่ทุกๆเดือนทุกๆวันสิคะครู
ครับ
อ่า แล้วที่เลือกอาสุเทพเป็นคนร้องเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ๊ะเจ้าตัวคนที่ถูกเลือกเนี่ยเหมือนกันแล้วฮะอกหักเดือนละคนเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ก็ผมผมไม่ได้มองเขาในแง่นั้นนะผมมองในแง่ความเหมาะสม คือเขาร้องให้ความรู้สึกของเพลงนี้
ครับ
ได้ได้ตรงที่ที่ผมเขียน
อ๋อ
ผมก็เลยให้สุเทพ
ครับ อืมภูมิใจไหมครับที่เขาร้องออกมาแล้วอาสุเทพร้องแล้ว
ภูมิใจนะฮะ
และเพลงนี้ดัง
ฮะ
และซาบซึ้งมาก
ครับ ภูมิใจมาก
ครับ
แล้วก็ร้องได้ถูก ความประสงค์ที่ผมตั้งใจไว้
ครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะครูชาลีค่ะเป็นผู้ที่แต่งเพลงที่นำมาร้องในวันนี้นะคะคือเพลงครวญกับเธออยู่ไหนค่ะครวญนี่เริ่มมายังไงคะครู
ก็ นักแต่งเพลงนี้นะ ก็เหมือนนักเดินเรือ
ครับ
มันจะอารมณ์เนี่ยมันจะเวิร์กว้างมันจะไกลฟ้าไกลฝั่งไกลฝัน มันก็อยากจะหาจุดหมายที่จะไปให้ถึง
ครับ
เพราะงั้นผมจึงพยายามทำเพลงทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็นเพลงภาพยนตร์บูหรือว่าเพลงรุ่นใหม่อย่างแจ้เคยร้องอย่างวงเพื่อนเมืองพลอยเคยร้องว่าเวอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
ผมก็จะพยายามทำทุกแบบ ก็เลย เอ่อ เราเราจะพูดกันแคบๆนะ
ครับ
วาดเวิ้งฟ้าให้มันแคบลงเล็กๆเพื่อเราจะ
อ๋อครับ
ผูกรัดมัดใจ กับเพลงสำหรับสุเทพวงศ์กำแหง
ครับ
ผมชอบสุเทพวงศ์กำแหงเมื่อเขาเข้ามาร้องเพลงที่ ศาลาเฉลิมนครผมเล่นละคร
โอ้ปีไหนครับอ่า
โอ้จำไม่ได้ฮะ
ผมยังไม่เกิดนะฮะ
เป็นเป็นผู้ใช่ใช่
อ่าเพราะระดับอาจำไม่ได้ดิไม่ไม่มีสิทธิ์เกิด
ตอนนั้น
ผม
ตอนนั้น
ครูเป็นพระเอกละคร
เองยังอายุประมาณ
อ่า
ร่วมร่วมสามสิบแต่สุเทพเนี่ยสิบแปดสิบเก้าเนี่ยอายุอ่อนกว่าผมสิบปีแต่เขาเรียกผมเป็นเพื่อน
อ๋อครับ ครับ
ผมก็งง เพราะว่าเขาจะ เฮ้ยเอ็งเอิงอย่างนี้ตลอดมาผมบอกจนกระทั่งวันหนึ่ง
อ่า
บุญช่วยหิรัญสุนทรเนี่ยซึ่งเป็นพวกนี้เขานับถือบุญช่วยหิรัญสุนทรเขาเป็นนักนักร้องเพลงที่ได้รางวัลมาก่อน
ครับ
เขาก็จะยกมือไหว้ บุญช่วยหิรัญสุนทรที่เดินผ่านเข้ามา
อ่า
พอสุเทพบุญช่วยหันมาเจอผมเขาก็ยกมาวันนี้พี่งา พวกนี้เลยงงเลย เขาตกใจว่าเอ๊ะผมนี่ทำไมเป็นพี่บุญช่วยได้
ครับ นั่นน่ะสิ
ครับ
แสดงว่าหน้าอ่อนอ่า
หน้าอ่อนทุกวันนี้ก็ยังอ่อนนะคะ
หน้าพระเอก
หน้าพระเอกเออค่ะ
นะ คันปากฮะ
เหรอครับอ๋อ อ๋อวงวงวงนี้
ทำไมคะยังไม่ถึงคิวครูใช่ไหมคะ
นินทาต่อหน้าได้ครับ
ครูก็เลยคันปากอยากจะพูด
สรุปแล้วจะโชว์ว่าหล่อนั่นเอง
อ๋อ
อ่าพูดถึงเรื่องหล่อค่ะคุณผู้ชมคะ
จริงไหมครับ
เป็นความจริงนะครับ
ค่ะมีเป็นความจริงนะ มีเรื่องมาเผากันแล้วนะคะ อยู่ด้านหลังเวทีนะคะครูสุรพล มาถึงปุ๊บนี่นะคะบอกช่างแต่งหน้าเลยค่ะแต่งดีๆนะให้หล่อกว่าทุกคนเลย
แต่อาสุรพลที่หล่อกว่าทุกคน
ค่ะค่ะ
โอ้โห
เอาอย่างนั้นเลยนะคะเกทับกันเลยค่ะ
ทุกคนยอมอยู่แล้วครับ
เอาละ ผมไม่มีสิทธิ์ฝันเลยครับ มันเป็นความฝันเล็กๆ
แต่ครูนี่นี่นี่ไม่ใช่อารมณ์ในเพลงนะ นี่ชีวิตจริงนะครับ
เผื่อว่า
เดี๋ยวยังไม่ถึงคิวยังไม่ถึงคิว
มีใครสักคนจะหลงกล
อ่า
ยังไม่ถึงคิวเดี๋ยวต่อให้จบ
นี่พูดไม่ค่อยเป็นน่ะ
นะ ผม
เขาคบกันมาตั้งแต่
ผมก็ มาเห็นสุเทพกับชลินมาร้อง
เด็กๆแต่ใครจะไม่รู้
ครับ
เพลง ผมก็เลยมั่นใจว่าเอ๊ะผมเลิกแต่งเพลงเอ๊ะเลิกร้องเพลงดีกว่า หันมาแต่งเพลง
ครับ
แล้วก็ผมก็ทำสำเร็จไม่ใช่ผมคนเดียวนี่ นี่นี่ช่วยกันหลายคน
ครับ
จนกระทั่งศิลปินคู่ใจคู่นี้ก็คือสุเทพสวลีชลินเพ็ญศรีนี่
ครับ
เป็นศิลปินคู่ใจที่ทำให้กรุงเทพนี่หวานฉ่ำไปด้วยเพลงสามสิบกว่าปี
โอ้ครับพูดอีกเพราะเหลือเกินครับหวานฉ่ำไปทั้งกรุงเทพเลยนะครับ
คุณครับ
ครูถ้าอย่างนั้นจะเรียกจะเรียกได้ไหมคะว่าพอเอ่อคุณอาสุเทพเข้ามาสู่วงการเนี่ยทำให้ครูต้องถอยหลังไปเป็นนักแต่งเพลงให้
เห็นภาพเลย
ใช่แล้วครับ
ค่ะ ก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็สร้างผลงานเพลงดีๆเยี่ยมๆมาให้เราได้ฟังกันเยอะมากนอกจากเพลงครวญวันนี้มีเพลงเธออยู่ไหนอันนี้ประทับใจมากเพราะว่าตะกี้อาสุเทพมาเล่าประวัติให้ฟังเนี่ยนะคะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะอาพอแต่งเพลงเสร็จยังไม่ทันร้องเลย คนข้างๆเตียง
ที่จริงร้อง ผมร้องไปผมไม่รู้ว่าเขาเขาเขาตายหรือไม่ตายผมร้องจนจบเพลง
ไปแล้ว
แล้วเขาก็เงียบว่าปกติเนี่ยพอร้องจบเนี่ยเขาจะปรบมือมาคุณชลียอดเยี่ยมเลยเพลงนี้แต่เขาเงียบผมก็สงสัยเอ๊ะ ทำไมหลับเร็วนะ ความจริงสุเทพเขาพูดผิดไปหน่อยเอ่อไม่ไม่ใช่ตีสี่
ค่ะ
ตอนประมาณห้าทุ่มกว่าแกก็เอามุ้งลงแล้ว
ตอนนั้นครู
เราคุยกันนอกมุ้งกันในมุ้ง ครับ
<laughs> ตอนนั้นครูรู้สึกยังไงคะพอพอรู้ว่าอ้าว
ก็หนีกลับบ้านเลยฮะ
ไปแล้ว
พอพอพอพยาบาลเอาเข็นเอ่อออกซิเจนมาปั๊มหัวใจเอาม่านลงผมก็หนีกลับบ้านเลย
ครูหนีจากโรงพยาบาลเลยเหรอคะ
ด้วยความกล้าหาญ
ไม่ผมเข้าใจผิดนะหรือว่ากลัวยุง
อ๋อ อ๋อ
เพราะเขาอยู่ในมุ้งอ่ะนี่คุยอยู่นอกมุ้ง
อ่า
หนียุงมั้ง
ไปฟังบนสวรรค์แล้วเพลงเพราะๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะคราวนี้ก็มาถึงครูเนรัญชรานะคะผู้แต่งเพลงจะคอยขวัญใจกับนางใจอันนี้โอ้โหฮิตมากนะคะเห็นบอกพอคุณอาสุเทพกลับมาจากญี่ปุ่น ก็ให้ร้องเพลงจะคอยขวัญใจเลย
เกือบไม่ได้เป็นนักแต่งเพลง เพราะว่า ผมได้พยายามฝ่าฟันอุปสรรคในเรื่องการแต่งเพลงขายมาจน ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่งเพลงจะคอยขวัญใจตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จในด้านการจะนำเสนอต่อบริษัทแผ่นเสียง เพราะว่าเป็นนักแต่งเพลงใหม่ ก็เลยสุดท้ายก็คิดว่า เมื่อเราไม่มีวาสนาทางด้านนี้ เราก็กลับบ้านดีกว่า ไปทำงานด้านอื่นดีกว่า บังเอิญคุณสุเทพกลับจากญี่ปุ่น แล้วก็นักดนตรีก็บอกว่า คุณเทพมาอัดเสียงที่ห้องอัดเสียงกมลสโกศล ผมก็เลยไปพบ ถ้าวันนั้นคุณเทพปฏิเสธเพลงผม ผมก็ไม่ได้เป็นนักแต่งเพลง ไม่ได้มานั่งอยู่ที่นี่
แต่เชื่อไหมครับเพลงของครูเนรัญชราเนี่ยนะครับคุณอาสุเทพบอกว่าเป็นเพลงที่ทำให้ครูสุเทพเมื่อกลับมาจากญี่ปุ่นมาสู่เมืองไทยแล้วทำให้ครูสุเทพกลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งด้วยเพลงของครูเนรัญชรานี่แหละครับ
ค่ะ ส่วนเพลงนางใจนี่แหละคะของครูเนี่ยทำไมถึงเห็นบอกว่าตอนช่วงในในยุคนั้นเนี่ยเป็นเพลงที่ฮิตมากในไนท์คลับทุกไนท์คลับเนี่ยค่ะ
ไปนึกขึ้นได้ว่าในบท ละคร หรือบท วรรณคดีเก่าๆขุนช้างขุนแผน ก็เห็นมีภาพของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ชื่อพิมพิลาไลย ผมยาวสลวย ผมเป็นคนชอบผู้หญิงผมยาว ผมก็เลยนึกภาพขึ้นมาว่าจะต้องแต่งเพลงเกี่ยวกับนางพิมพิลาไลย แต่ว่าผู้หญิงคนนี้บังเอิญ เคราะห์กรรม เราไปชอบเอาคนที่เขามีเจ้าของแล้ว ก็เลยท่อนที่สองเป็นว่าวันทอง จากพิมพิลาไลยมาเป็นวันทอง ก็หมายถึงว่าผู้หญิงคนเดียวกัน และสุดท้ายเมื่อเรามีความผูกพันผู้หญิงคนใดคนหนึ่ง อย่าว่าแต่สองชายเลยร้อยชายผมก็ยังผูกผูกพันอยู่ต่อไป
แล้วพูดไปเถอะ
แม่
เป็นความรู้สึก
แต่ว่าผมไม่พูดไง
เออ พูดพูดซะยาวเลย
อาสุรพลเลยเงียบเลยครับ
คุณครูสุรพลพูดไม่ทันเลยนะคะ
แบบเซอร์ไพรส์ครู
เยี่ยมจริงๆนะคะที่มาของแต่ละเพลงมีประวัติดีมาก
อัดอั้นไว้นานแล้วไม่ได้พูด
โดนครูสุรพลแย่งพูดหมดเลยที่ผ่านมานะคะ ค่ะมาถึงครูพยงมุกดาค่ะดูนะคะท่านท่านยังมีผ้าพัน มืออยู่เลยนะคะ
ท่าน ท่านไปทำ baby face มาครับ
ก็คือจากอุบัติเหตุนะคะที่เป็นข่าวใหญ่
อ๋อนี่ทำถึงมือเลยเหรอครับ
ที่โดนบุหรี่ยักษ์นะคะ
ครับ
ไปเยี่ยมผมไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
ระเบิดเอา
ผมเกือบเกือบหนีออกมาเอ๊ะ
แล้วก็
อ้าว
ทำไมหน้าตา
จำไม่ได้
แล้วถือว่าตอนนั้นถือว่าโชคร้ายแต่มาคิดตอนนี้แล้วว่ายังโชคดีที่โดนระเบิดไฮโดรเจนเพราะว่าที่โรงงานอบลำไยแห้งหนักกว่า
นม
อ๋อ
ครูมีอารมณ์ขันอยู่ตลอดนะคะ
ครับเมื่อเมื่อพูดถึงคุณสุเทพวงศ์กำแหงนะครับ
ครับ
ผมสรุปได้ง่ายๆคือแต่ละคนจะได้ไม่ไม่ซ้ำกันเนี่ย รู้ว่าสุเทพวงศ์กำแหงร้องเพลงอะไรเพลงนั้นก็ฮิต
น่ะ
และเพลงนั้นก็เป็นอมตะ
ครับ
ความรู้สึกตรงนี้อยู่ในความต้องการของนักแต่งทุกคนถือว่าเพลงที่ตัวแต่งเนี่ยยังเป็นข้อความอยู่ในกระดาษเท่านั้นเอง
ครับ
จนกว่าจะมีสื่อที่ดีวิเศษมาถ่ายทอดสิ่งนั้นสู่ประชาชน
ครับ
สื่อนี้ก็คือนักร้อง และที่ผมชอบคุณสุเทพร้องเพลงและได้ให้แกร้องเพลงเอ่อเท่าที่แกจะมีเวลาให้และแกก็กรุณาร้องให้ทุกเพลง
ครับ
เพราะว่าแกเป็นนักร้องที่ถือว่าต้นแบบของคำว่านักร้อง ลูกกรุง นะฮะเดิมมาก่อนนี้เรียกกันว่าเพลงผู้ดีกับเพลงตลาดผมอยู่ในประเภทหลัง
ครับ
ต่อมาก็สังคมคงจะรู้สึกว่าใช้คำอย่างนี้ ไม่ไม่กินใจไม่ไม่สละสลวยไม่ดีก็มาเรียกเป็นเพลง
ครับ
ไทยสากลเป็นเพลงลูกกรุง
ครับ
แล้วก็มาเป็นลูกทุ่งอะไรทำนองนี้นะฮะก็แยกลักษณะเป็นว่าเพลงลูกทุ่งบ้านนอกเพลงลูกกรุงก็ภาษาและภาษาเพลงลูกกรุงคุณสุเทพคุณชรินทร์คุณนฤทธิ์ถือว่าเป็นต้นแบบของการร้องเพลงจากภาษาหนังสือ นะฮะภาษาเมืองหลวงภาษาหนังสือภาษาของกวีและร้องได้เนื้อหาสาระได้ความรู้สึกมีอารมณ์อยู่ในนั้นไม่เสียภาษาไม่วิบัติอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เพราะฉะนั้นความต้องการให้เพลง ผ่านจากเสียงร้องของสุเทพวงศ์กำแหงจึงเป็นยอดปรารถนาของผมและผมเชื่อว่าของนักแต่งเพลงทุกคนด้วยครับ
ครับสาธุ
ค่ะ เพลงของครูพยงมุกดาก็คืออำนาจเงินกับคีรีบูนบินค่ะได้ฟังกันไปแล้วนะคะอาจารย์ของครูพยงเนี่ยสรุปได้เยี่ยมนะคะพูดถึงคุณอาสุเทพค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตะกี้คุณ
อ่า แล้วก็แล้วก็ข้ามครูสุรพลนะที่ครูปอ
คุณครูสุรพลสาธุนี่ก็คือว่าจะได้พูดสักทีนะคะ ครูคะหนูบังความหล่อครูหรือเปล่าคะ
นะฮะ
หนูบังความหล่อครูไหมคะเนี่ยบังเอิญว่าที่มันแคบตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อไม่ความหล่อของครูเนื้อที่กว้างฮะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มีเยอะฮะ
ขยับขยับขยับโชว์ได้ครับไม่เป็นไร
อ่า ค่ะ
อ่า
เอาละค่ะคราวนี้จะได้คุยกับครูบ้างนะคะเพลงที่มี ส่วนทำให้ คุณอาสุเทพ รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานในปี สองพันห้าร้อยหก ปีที่หนูเกิดพอดีค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตายจริง
เพลงในโลกแห่งความฝัน
ยังนะยังอยู่ฮะอ่า ยังอยู่ครับ
เพลงในโลกแห่งความฝัน
ครับ
ค่ะ แสดงว่าในในปีนั้นนี่เพลงที่เพลงนี้ฮิตมากสิคะ
ครับที่จริงแล้วนะ ในเรื่องของความรักแล้วมีสองคนในวงการนักแต่งเพลงที่ผิดหวังมากที่สุด คือคุณเนรัญชรากับผม
อ่า
สองคนเนี่ยดูหน้ากันแล้วกันไม่มีใครรักหรอก นะดำดำยังไงก็ไม่รู้นี่ก็เศร้าทั้งปีเลย แล้วใครจะรักครับ
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วผมเนี่ยก็ผิดหวังอย่างสุเทพเพื่อนผมเนี่ยถ้าเป็น ถ้าเป็นคนถือตะเกียบถือว่าถือตะเกียบหลายคู่
ทำไมล่ะคะ
ใช่ไหมก็คีบเรื่อย สามารถคีบได้เรื่อย อย่างนี้ก็โอ้โหอย่าให้พูดเลยครับ
อ๋อ
ผมไม่อยากเผยเบื้องหลังนะฮะเพราะเคารพท่านนะฮะอย่างนี้ก็ไม่ใช่เล่นถึงแม้ว่าไม่เจ้าชู้แต่ก็มีผู้หญิงติดเยอะ นะครับ อย่างพี่พยงนี่ก็ก็ทำงานมากตลอดชีวิตเลยไม่มีเวลาในเรื่องของความรัก สำหรับชีวิตผมนั้นเหมือนตะเกียบข้างเดียว
เจออาหารอร่อยก็คีบไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่คีบเขาคีบไม่ได้นะครับ
ครับ
แต่ผมก็จิ้มเรื่อยไป
หนักกว่าอีกครับครู
อาค่ะ ร้ายกว่าตะเกียบคู่อีกนะคะ
ไม่งั้นไม่งั้นเราก็อดอยากสิครับ ใช่ไหมฮะเวลาเราไม่มีตะเกียบจะจิ้มจะคีบ
อ่า
หยิบอาหารใส่ปากเราก็ใช้ด้ามเดียวจิ้ม
ครับ
นั่นแหละครับพฤติกรรมอุบาทของผม
เอาเอาครู
พูดถึงคุณสุเทพ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แย่งอีกแล้ว
ยังไม่ได้พูดเลย
แย่งอีกแล้วกำลังจะพูดอยู่
อ่าก็พูดไปสิ
ไม่ใช่ว่าผมไป สร้างความดีงามหรือว่า เป็นพระคุณอะไรล้นเหลือให้สุเทพไม่ใช่ผิดหมด ที่จริงแล้วสุเทพมีบุญคุณกับผมนะครับ ผมนี่ นั่งแต่งตัวแหมทำท่าเท่หล่อที่จริงไม่เอาไหนอ่ะ ผมถ้าลงละครเนี่ยผมเป็นมาตั้งแต่คนกวาดโลงล้างส้วม แล้วก็มาเป็นคน ทำฉากนี่นี่อย่างที่พยงเห็นหมดอ่ะเป็นคนทำฉากคือไม่ได้ทำนะฮะ อ่าคอยส่งไม้ส่งอะไร ยังตัวเล็กอยู่แล้วเวลาเขาเผลอ
แล้วไปเกี่ยวกับครูสุเทพยังไงครับ
ยังยังค่ะในโลกแห่งความฝันกับรอเนี่ยค่ะทำไมต้องให้อาสุเทพร้องล่ะคะ
คุณสุเทพเนี่ยครับผมก็กระจอกกับเพื่อนแหละเนี่ยไม่ได้แต่งใส่ชุดนอกแล้วผมมีกางเกงตัวเดียวเสื้อยืดตัวเดียวนั่นแหละ คือผมนามสกุลโทนวนิกโทนวนิกก็จริงนะ แต่ แม่ผมเนี่ยได้รับการยกย่องจากพ่อผมมากนะคือแม่ผมเป็นคนใช้นะ พ่อเลยยกเกียรติให้เป็นภรรยา ก็เลยมีผมอ่ะ แล้วก็พอพอพอท้องแล้วอุ้มผมเอออุ้มท้องไปคลอดนอกบ้านเนี่ย พอเกิดผมก็ไม่เห็นหน้าพ่อ เพราะแม่เองก็เป็นเด็กเลี้ยงผมไม่เป็นแล้วให้ยายเลี้ยงไว้หลังวัด ยายเลี้ยงมั่งพระเลี้ยงมั่ง จน จนเหมือน จนเหมือนเอาอย่าให้ถึงเลยนะได้ได้ได้ไม่เป็นไร
แล้วเมื่อไหร่จะถึงสุเทพสักทีอันนี้กลับไปตอนเกิดแล้วครับ
ครูชาลี ครูชาลีบอกว่าเมื่อไหร่จะถึงเรื่องของอาสุเทพสักที
ได้ครับได้ได้ได้
เอาเอาเอาโตเลยครับโตเลยเป็นนักแต่งเพลงเลยครับ
มันก็เล่ร่อน อ๋อมันก็เล่ร่อนผมก็พยายามดูคนไหนเก่งผมก็จำเขาอ่ะ
ครับ ครับ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยจำเขาทั้งนั้นแหละ
สุรพลบอก
จำจำเขา
บอกเขาตรงๆว่าที่เรารุ่งเรืองโด่งดังมาทุกวันนี้จะเป็นศิลปินแห่งชาติเพราะผลงานการแต่งเพลงของสุรพลสมบัติสมบัติ ของสุรพลโทนวนิกนะครับ พรสวรรค์ตรงนี้
โชคดีที่บอกแค่ครึ่งเดียวนามสกุลนะครับเดี๋ยวไปเลย
พรสวรรค์ตรงนี้ไอเดียตรงนี้เพลงต่างๆเขาเป็นอมตะอยู่ในดวงใจของคนนักฟังทั้งหลายแหล่ยังความต้องการอีกมากมายนั้นเกิดขึ้นเพราะ เขา รักผู้หญิงที่มีผัวแล้ว
รักคุณจวลี
ไม่จริงเลย
รู้อย่างนี้พูดเองดีกว่า
ไม่จริงเลยพูดแล้วเสียผมเสียหายผมรักก่อนเขามีครับ ว่าเขามีแล้วก็เป็นเรื่องช่วยไม่ได้ทำไมความรักมันสกปรกมันเปรอะเปื้อนที่ไหนเหรอ
เออ
ถ้าไม่มีความรักโลกก็มีแต่รกสิ
ดี
ผมรักก็จริงแต่ผมไม่ได้ไปแตะต้องไม่ได้ไปทำอะไรเขารักอย่างเดียวรักบริสุทธิ์อย่างคุณคุณทุกคนเนี่ยเพื่อนทั้งนั้นน่ะสู้ผมไม่ได้หรอก
อุ้ยค่ะ
บริสุทธิ์เนี่ยไม่เคยไปแตะต้องเลย
ครูคะวันนี้นะคะอยากให้มีสักประมาณสิบชั่วโมงเลยค่ะแค่คุยกับครูนี่นะคะก็รู้เรื่องของแต่ละท่านเยอะมากเลย
เข้ากันเลย
เนี่ยเขาเป็นคนสัตย์ซื่อมาก
นะครับ ทำไมฮะ
มีเมียแค่สิบเอ็ดคนนะ
ไม่ใช่ ผมบอกไว้ว่าผมเป็นตะเกียบข้างเดียว นะอาจารย์เลยหาว่า
ถ้านั่งนานกว่านี้นะคะได้รู้เยอะกว่านี้แน่เลยค่ะเอาสรุปแล้วค่ะ
พี่ชาลีจะประจานว่าผมมีลูกสิบสองคนเกิดจากสิบเอ็ดแม่
และจริงไหมครับ
นะฮะ
จริงไหมครับ
โอ้ยถ้าผมรวยรวยนะจะมีมากกว่านี้ มันยากจน
อ่าแล้วก็มาบ่นนะครับบ่นกับพวกเราว่าแหมความรัก
อ่ะเอาละสรุปก็แล้วกัน
ค่ะ
ว่าผมก็เลยถอดหัวใจผมเนี่ยไปเขียนเพลงให้สุเทพสุเทพช่วยผมร้องเพลงลาแล้วแก้วตาเพลงแรก ให้ผมแล้วผมก็มีชื่อเสียงทันทีเลยแล้วก็เลยไปขายเพลงได้จากคนเป็นจากนักเขียนกระจอกกระจอกที่เขียนเรื่องขายตามโรงพิมพ์จากคนทำสูจิบัตร นะก็เลยกลายเป็นนักแต่งเพลงตั้งแต่วันนั้นน่ะก็ลืมตัวมาจนทุกวันนี้
ครูเพลงแต่ละท่านนะคะ เวลาแต่งเพลงเวลาพูดคุยสนุกสนานกันทุกท่านอย่างนี้นี่เองนะคะ เลยทำให้เพลงที่เราได้รับยินได้รับฟังกันเนี่ยมีเสน่ห์ค่ะ ภาษาทุกภาษาเนี่ยนะคะ ได้ฟังกันแล้วว่าเพลงไทยลูกกรุงอมตะในสมัยก่อนนี่นะคะ ภาษาจะสละสลวยกันทั้งนั้นเลย
ครับ
นะคะ รวมถึงทำนองด้วย น่าเสียดายนะคะ ที่มีครูเพลงอีกหลายท่านที่ไม่ได้มานั่งอยู่บนเวทีณตรงนี้ค่ะ มีบางท่านที่นั่งอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ
ครับ ครับ
หลาย
บางท่านที่ท่านอยากจะมาร่วมครับแต่ว่าบังเอิญท่านป่วยเพราะว่าแต่ละท่านก็อายุนะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลุงของผมแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ล้มป่วยกระทันหันก็มาไม่ได้น่าเสียดายจริงๆนะครับ
ค่ะและวันนี้นะคะต้องเรียกว่าฝากความขอระลึกถึงนะคะ ครูสมานกาญจนพลินกับครูสง่าอารัมพีด้วย ซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้วทั้งสองท่าน ทั้งสองท่านนี้เก่งมากในเรื่องของการแต่งทำนอง แล้วก็เนื้อร้องด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
เสียงปรบมือนี้คงจะดังไปถึงท่านบนสวรรค์ให้ท่านได้ยินนะครับ
ผมก็อยากจะฝากคุณทั้งสองคนเหมือนกันนะครับ ศิลปินเพลงลูกกรุงที่มีคำว่าอมตะแล้วก็ไพเราะน่าฟังรักษาภาษาไทยต่างๆนานาไว้ได้ดีเนี่ยขณะนี้ยังขาดผู้ที่จะช่วยผลักดัน ถ้าหากว่าโชว์ไทม์บายศศิธร
ครับ
ได้ช่วยสนับสนุนที่จะ นำเพลงอย่างนี้กลับมาฟื้นฟูเป็นการรักษาภาษาไทยด้วย
ครับ ครับ
ก็จะเป็นการขอบพระคุณล่วงหน้ามากๆเลยครับ
ยินดีเลยค่ะครู
รับปากเลยครับทุกสองเดือนนะครับเราน่าจะมีเวลามาสังสรรค์กันมาอบอุ่นกับเพลงเพราะๆเพลงลูกกรุงนะครับที่ใดสักที่หนึ่งนะครับทุกสองเดือนก็ค่อยๆตามข่าวกันไปแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แค่เห็นวันนี้นะคะก็ทำให้อยากจะ มีครั้งต่อๆไปอีกนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านนี่มีผลงานการแต่งเพลงเยอะมากเยอะ
ครับ
อ๋อเลยไม่ได้ฟังเหรอ
จริงๆแต่ละเพลงก็ล้วนแล้วแต่โด่งดัง แล้วก็ได้รับความนิยมทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ
วันนี้เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะค่ะ
ก็ต้องขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นการขอบคุณครูเพลงทุกท่านที่ให้เกียรติกับเราในวันนี้ครับ
ด้วย ก็ฮะ ทิ้งท้ายอีกนิดนะ
ครับ
ช่วยแก้สถานการณ์หน่อยนะรู้สึกว่าพี่พยงพูดเรื่องเพลงลูกทุ่งลูกกรุงว่ามีใจน้อยนิดๆที่หลังอย่าไปใช้ลูกลูกทุ่งลูกกรุงนะขอใช้วงดนตรีลูกคนก็จบ
อ่า แล้วไงครับ
ไม่ต้องมีลูกทุ่งลูกกรุง
เป็นลูกคนหมดเหมือนกันนะครับเอาละครับแล้วช่วงนี้ครับขอเชิญสลับบรรยากาศกลับไปฟังเพลงเพราะๆจากอาสุเทพวงศ์กำแหงอีกครั้งครับ
ครับ